สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะน้ำมนต์ก็พร้อมนะคะ จะลงเล่นปลาบิน
สาม
กับสองสาวนะคะสามคน
เอาแบบ
นอนเดี๋ยวสลับ
เอาเอาน้ำมนต์
โอ้
ขอแรงๆนะพี่
เอาแรง
ขอแรงๆขอแรงๆ
เราเคยบินมาแล้วเรา
เออ
ไอ้ฟางหันมาเลยอะ
ๆพี่เอาเอาแบบขึ้นข้างบนแล้วแล้วก็ค่อยค่อยตกลงมานะ
โอ้โห โอ้โห
เอ๊ะหมอนหมอน
ตายตาย
โอ้โห
เราต้องเล่นอันนี้แล้วน้ำมนต์
ประเดิมนะประเดิมมาทำงานประเดิมก่อน
ใครจะซ้อน ใครจะซ้อนก่อน
เล่นมันตก
จะเกี่ยวอ่ะ
ซ้อนซ้อนเจตสกีพี่เขาไปก่อนคนหนึ่ง
อันนี้ผมนั่งดูเองเขาเล่นก่อน
อ่ะโอเคเออน้ำมนต์ซ้อนท้ายไปก่อน
เอาคืนได้สองคนบ่
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวคือเขาเขาก็จะเปลี่ยน
อ๋อ
คือคือบินแล้วก็จะค่อยเปลี่ยน
อ่า
แล้วก็จะไปเปลี่ยนกลางน้ำนั่นแหละ
มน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 ยกโป้ทางนี้นะมนเดี๋ยวไม่ไหวแล้ว
สู้ๆให้กำลังใจเพื่อนด้วย
พอจะได้จับเลย
ได้ค่ะ เจอกัน โอ้โห ไอชิด
นี่แหละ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 เน็ต
โอ้โห
เดี๋ยวเล่นอันนี้เดี๋ยวเล่นอันนี้
จัดไป
อ่าน้ำมนต์อยู่นู่นนะ
เอาโอ้อ่านลงลงมันสตาร์ทบ่ติด
หืม
รออยู่รออยู่
สตาร์ทสตาร์ทไม่ติด
เออ
ไม่
สตาร์ทไม่ติดไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวสตาร์ทไม่ติดไม่ต้องกลัว
เออเออ
ขอหดหดขอหดหด
เดี๋ยวน้ำมนต์แกล้งอ่ะน้ำมนต์แบบว่าขอโหดโหดๆอ่ะ
ไปบอลไป
โอ้ยโอ้
ลมมาลมมา
โอ้โหโอ้โหตายค่ะ
อ่ะแอนแอนขึ้นนะต่อไปนะ
เอาปะ
น่าจะแบบ ไม่ไหวอ่ะ ขนาดดูโซฟานี่ อาด
แอดเสือแอดเสือ
ว่ายังไงครับ
โอ้เตรียมพร้อมแล้วแอดเสือชุดพร้อมแล้ว
อะพี่เอ็มต้องไปเปลี่ยนชุดแล้ว
ตอนนี้อยู่ที่ชายหาดคำสมบูรณ์บึงโขงหลงนะคุณผู้ชมนะ
ลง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 
วันนี้เป็นวันหยุดชดเชยใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
นะคนก็เลยเยอะหน่อยนะนะฮะ
นาเดียกับฟางบอก
เป็นไงเอา
โอ้โห
เอาไหม
ไม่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 
นะฮะ
โอ้โห
กลุ่มเราที่มาเที่ยวนะฮะวันนี้มีทั้งหมด 15 คนนะฮะตอนนี้มี 3 คนที่
มาแล้วครับพี่น้องมาแล้วมาแล้ว
เป็นกลุ่มแรกนะฮะ
โอ้โ
ไป
โอ
ห
้
โอ้โหดูดูมันลอยฮะมัน
โอ้โห
มาแล้วมาแล้วมาแล้วนะฮะมีน้องน้ำมนต์ฟางแล้วก็นาเดียนะฮะน้ำมนต์นั่งอยู่กับคนขับเจ็ตสกีนะฮะ
ลอยโอ้โห เดี๋ยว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 
โอ้น้ำมนต์
นู่นนะฮะสาวๆมานะฮะ
ลอยมาลอยมา
อยู่บน นี่นะฮะคุณผู้ชมที่เป็นที่นอนเขาเรียกอะไรก็ไม่รู้นะฮะ
โอ้ ย
โอ้เสียงกรี๊ดสนั่นหวั่นไหว
ปลาบินปลาบิน
เขาเรียกปลาบินเหรอ
ปลาบินปลาบิน
ปลาบินนะฮะ
โอ้ยไม่สูงเท่าไหร่แล้วเนี่ยมันยังไม่สูง
อืม
เอ้ากูว่าจะใครอีกคนหนึ่งทีแรก
โซฟานั่งได้กี่คน
แนนเปรี้ยวแล้วก็นี่ไหมเหรอ
สามเหรอ
ห้าคน
ไม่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 
พี่เสือ
ห้าคน
พี่เสืออยู่ถ่ายคลิปดีกว่ามั้งให้ FC เห็น
อืมพี่เอ็ม
เออ
ไม่ไม่มีกลัวอยู่แล้วทางนี้
ไม่
มายังมายังไปถึงไหนแล้ว
อะเดี๋ยวรอเด็กๆมานะคะ
โอ้โหไม่ไม่น้อย
น่า มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มาแล้วมาแล้วเว้ยมาแล้วเว้ยบรรยากาศสดๆนะครับที่หาดคำสมบูรณ์นะครับ
โอ้โห
อำเภอบึงโขงหลงจังหวัดบึงกาฬ
เออ สูงอีหลีโอ้เมื่อกี้บินสูงมากเลย โอ้โห
เจ็บคอแน่เลยวะลงมาเนี่ยกรีดแล้ว
คนเปลี่ยนคนแล้วใช่ไหม น้ำมนต์แล้ว
เดี๋ยวแล้วน้ำมนต์ขึ้นมาแล้ว
อ๋อน้ำมนต์ขึ้นแล้วน้ำมนต์ขึ้น
อ๋อ
โอ้
ฟางนั่งเจ็ตสกีใช่ไหม
ฟัง
โอ้ยโอ้ย
วนวนวน
โอ้ย โอ้ยโอ้โห
เปลี่ยนตัวนะ เปลี่ยนตัว
โอ้
โอ้
โอ้ โอ้โหโอ้
ปลาบินปลาบินเหาะได้อะเหาะได้อะ
โอ้โห
มันเหมือนจะคว่ำนะ แต่มันไม่คว่ำมัน balance อยู่
ข้ามมาไม่ข้าม
balance อยู่
ไปแล้ว
น้ำมนต์นะคะ
เครื่องเล่นนะก็มีชูชีพนะครับ safety อยู่แล้วนะ
อ่า
อืม
โอ้โหแรงเกิน
ทำคือเนาะเจ้าเนี่ย
เอาเลยพี่โกะมา โอ้มีน้อยยังไม่ขึ้นเลยนะครับ
มินสู้ไหม
มา จะมาถึงนะก็แหลมแล้ว
มินน้อยสู้ชีวิตสุด
โอ้ยมินน้อยสู้ๆจริง ๆ เลย โอ้เราเห็นตรงนี้เราคิดถึงสาวมน สาวมนนั่งอะไรนะ อันเดียวน่ะ
โดนัทโดนัท
โดนัท
กลมๆอ่ะ โดนัทอ่ะ หมุนน่ะ คนเดียวอ่ะ
อืม
โอ้โห มาแล้วครับพี่น้องมาแล้ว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 
ถูกใจถูกใจ
โอ้มาแล้วครับพี่น้อง
ทรงผมของเมลอนเนี่ยจะบังกล้องตลอดเลยนะ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ขอประทานอภัยนะคะ
ใครใครใคร
ใครใครใคร
นั่งกันสามคนเลยหรือเปล่าดิ
เปลี่ยนไหมเปลี่ยนไหมเปลี่ยนไหม
นี้รอบนี้เป็นน้องน้ำมนต์ขึ้น นาเดีย
โอ
เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยน
้
อันนี้
เปลี่ยนแล้วนะฮะ นาเดียขึ้นเจ็ตสกีนะครับ
โอ้
นี่นะ
บินแล้ว
วางกับน้ำมนต์อยู่บนปลานะครับ
โอ้โห โอ้โห
ฟ้า
โอ้
ขึ้นแบบฟิลมากเลยอ่ะ
โอ้ยตอนนั้นแหละไอ้น้องโอ้น่ะสูงกว่านี้อีก
ไงคะ
เออแนนบอกเลยว่าถ้าเออแนนขึ้นอ่ะ หลุดตั้งแต่ขึ้นเลย
โอ้โห
มนต์เมื่อกี้ที่ตกใจมันฟิวสูงมากเลยอ่ะ
สู้ชีวิตมาก พี่อยู่ข้างล่างนะ พี่อืม
ต้องรอ
พี่ยังกรี๊ดตามเลย
ฟิวสูงมาก
ใช่ความสูงตรงนั้นนี่สูงมาก สูงแบบ เลยหัวต้นไม้เลยอะ
ไม่ใช่
ละมนถูกใจไหม
แต่หนาว
โอ้
ตกมาหนาว
ย เอาอีกเปล่า
นี่เขาจะต่อนี่เลยเนี่ย
ต่อเลยเหรอ
ต่อเลยเหรอ โอ
โหนี่นะฮะเขาเรียกว่า
้ โซฟานะคะทุกคน
วัยรุ่นบ้าพลัง
วัยรุ่นมากพลัง
กรี๊ดใช่ไหม
อันนี้จะไม่ความนะลูกแต่ถ้าเป็นกล้วยอะความ
กรี๊ดจนเจ็บคอนะฮะ
ไม่อยากจะคิดนะคะ
อันนี้จะแกว่งนะลูก
ได้ครับแบบนี้ได้
แกว่งไหม
ต่อเลยนะคะ
แกว่งเลยครับแกว่งเลย
อืมอันนี้จะเป็นแบบแกว่ง
โอ้ยเอาแบบ เอาแบบแรงๆเลย
โอ้โห
โซฟา
อ่ะนะฮะก็
กล้วยรู้อยู่แล้วต้องความแต่
ให้ลูกไส้
รอดูนะ
กูหนาว
ในคลิปหน้านะคุณผู้ชมจะเป็นยังไงเนาะนะฮะ
หนาวหนาวหนาว ลมเย็นนี่
คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ
ลมเย็นมากเลยอะ
สูบอยู่บ่เนี่ย
อ่ะน้ำมนต์ก็ขึ้นมาแล้วนะคะ แล้วก็จะต่อนะคะ จัดโซฟาต่อนะคะทุกคน
เขาเรียกโซฟาใช่ไหม
ใช่ค่ะโซฟา โอ้เมื่อกี้บินสูงมากเลยนะคะ จัดต่อนะคะ มินน้อยก็สู้ชีวิตนะคะ
น้องใส่ชูชีพไหมครับลูก บอกลูกหนูใช้เองนะลูกใช้เองนะคะ ก็เองครับ
เมื่อกี้เขาเรียกอะไรนะ บินบินอ่ะ
ปลาบินค่ะ
เรือบินปลาบิน
บะเรือบินเหรอ
เรือบิน
เรือบิน
อ๋อเรือบิน
แล้วนี้โซฟาบอก
อันนี้โซฟา
มา
แบบใหญ่อะคะเรียกโซฟาเหมือนกันไหม
โซฟาใหญ่ครับ
อ๋อ อันนี้ได้กี่คนอันใหญ่
อันใหญ่ได้แปด
แปดอันนี้ได้กี่คนคะ
อันนี้ได้ห้า
ให้คนเก้าคน
ปั้นแล้วเปล่าของผมปั้น
เอ้ให้ให้ให้คนทุกคนไปไงน่ะ
ด้าน
ต่อมนต์สู้
แปด
ให้คนเก้าคนแล้วเนาะให้คนเก้าคนได้ลูกจ้ะเก้าคนให้ได้อยู่จ้ะเป็นโลก
มากเลยค่ะ เด็กสามคนนี้สู้มาก
ต่อเลย
ต่อเลย
สู้มาก
ไปแล้วไปแล้ว
เอาไม่คว่ำนะ อันตัวนี้นะรวมรวมในบินค่าอาหารได้นะคะ เพราะว่าเป็นเรือของร้านค่ะ
อ๋อ อันนี้เป็นเรือของทางร้าน
ค่ะ
ชื่อแม่ประนอม
ค่ะ
ปลาเผานะฮะ อยู่ที่หาดคำสมบูรณ์นะฮะ
เอาเด็กน้อยอย่าขึ้นร้องแล้วนะน่ะ
อันนี้สูงสุดได้กี่คนนะฮะ
บินไปไม่ได้ลูก
อันนี้ได้ห้าค่ะโซฟาตัวนี้ได้ห้าคน
อ้าว ก็นี่ไง
สู้ไม่สู้สู้ไม่สู้
ฮะ
แอดมินแนน
ให้ให้ขึ้นเลยใช่ไหมคะ ไอเปรี้ยวอยู่ไหน
แอดมินแนนกับเปรี้ยวทำไมไม่ขึ้นไปได้ตั้งห้าคน
ร้องตามพี่แล้วทีนี้เอาเกิดเหตุแล้วนะนะนะอ้าว
อ้าว มีคนดื้อแล้วหนึ่งนะฮะ ตอนนี้นะครับ
ร้องตามพี่แล้วไปไม่ได้ลูก
อืมกับ
เป็นของเป็นของผู้ใหญ่เขาเด็กโต โอ้ย
อ่ะ
ไปไปไป
เออแอดมินอยากไปด้วยแล้ว
น้อย
ขอบคุณค่ะพี่นิดค่ะ
มินน้อยเกเรแล้ว
อ่าเริ่มแล้วนะคะโซฟา เราดูว่าจะแรงจะมันขนาดไหนนะคะ
โอ้ยเนาะ
โอ้ยมินน้อย
อ่าโอ้โหน้ำมนต์สู้มาก
โอ้ย ไปแล้วนะโซฟานะ
โอ้
เสียงกรี๊ดดังสนั่นไม่รู้เสียงใครกับเสียง
ฮะฮะ
เริ่มกรีดแล้ว ยังไม่ครึ่งทางเลยกรีดกันแล้วอ่ะ
หนูอยากจะหัวเราะ
เสียงใครอ่ะ
โอ้โหเสียงยังดังมาถึงนี่เลย อย่างโหด
พี่พี่ดูระยะทางที่ออกไปนะคะ ใกล้มาก แต่นี่คือซูมกล้องให้ดูเฉยๆนะคะ ดูเสียงกรีดมาถึงนี่อ่ะไปแล้วไปแล้ว
โอ้
ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ให้ดูภาพบรรยากาศรวมๆเนาะ
มีนาย
ไป
ขี่กล้วยแล้วเหรอ โอ้โอ้โห อย่างโหด
มันเบียนร้อยแปดสิบองศาเลยนะ
ดูดูดูลอยแล้วลอย
โอ้โห
มันเปลี่ยนแรงมากเลยนะ
พี่เสือไหวไหมคะ
ไหวไหว
โอ้ย
ไอไอไอปลาบินเมื่อกี้ยังโอเคกว่า
โอเคกว่าเหรอคะ
ไอเรือบินเมื่อกี้ยังโอเคกว่า อันนี้มัน
โอ้โห
ร้อยแปดแปดสิบองศา
ไป